นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การที่เรา ได้โอกาสอันดียิ่ง ก็คือการ เกิดเป็นมนุษย์ มีชีวิตอยู่ แล้วก็อยู่ใน พระศาสนาของพระพุทธโคดม แล้วก็แผ่นดิน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วการมีสติสัมปชัญญะ ได้ฟังธรรม คิดถึงประโยชน์ สร้างประโยชน์รักษาประโยชน์ เนี่ยเป็น โอกาสอันดียิ่งแล้ว ก็เป็นพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ พระคุณของแม่พระธรณี พระคุณของ ท่านท้าวสัมบดีพรหม พระคุณของ พระอริยสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระคุณของพระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่รักษาพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ พระคุณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายาย ครูประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่าน เทวดาที่รักษาตนเทวดาสวยอายุเทวดาที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง รวมทั้งเทวดาที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่ได้เปิดโอกาส ให้เรา ได้ สิ่งที่ดี เช่นนี้ ต่อไปก็เป็นการระลึกถึงคุณของผู้ใหญ่นะ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตเมตัง นิพพานังสุขโตจุติ นะระลึกถึงคุณท่านท้าวสัมโบดีพรหมกัน พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอนัทิบรังอายาจทะ สันติทะสัตตาอปราชกชาติกาเทเสหิธัมมังอนุกัมปีมังปชันติ ภัควาโลกาธิปตินรุตตโมกตัญชลี พระมคณิยาจิโต สันติทะตีรับบาราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปีมังปชันติ เทเสตุธัมมังอนุมังอนุ กัมปีมังปชัง เทเสตุสุข โตธัมมังเทเสตุอมตังปะทังโลกานมนุกัมปายะธัมมังเทเสตุนายกะ ต่อไประลึกถึงท่านนะระลึกถึงพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้ากันญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปฟัง จุลหังสชาดกญาติ ต่อจากที่ผ่านมานะเป็นตอนนี้ยังเป็นมหาหังสชาดกแล้วญาตินะ พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงพอพระหฤทัย ตรัสถามแล้วว่าท่านอาจารย์ หงส์ทัตรัฐะทั้งหลายย่อมอยู่กันที่ไหนหรือ เมื่อพราหมณ์ทูลแล้วว่า ขอเดชะพระองค์ ผู้มหาราช ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นใครทั้งหลายเหล่าไหนหรือ จักรู้ถึงหงส์ทัตรัฐะทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อพราหมณ์ทูลว่านายพรานจักรู้ถึงหงส์ทัตรัฐะทั้งหลายเหล่านั้นได้ พระเจ้าข้า จึงให้เรียกประชุมนายพรานทุกคนที่อยู่ในแว่นแคว้นของพระองค์แล้ว ตรัสถามว่า พ่อพราหมณ์ทั้งหลายเอ่ย ชื่อว่าทัตรัฐะหงส์ทั้งหลาย ซึ่งมีสีเหมือนทองคำย่อมอยู่ที่ไหนหรือ ลำดับนั้นนายพรานคนหนึ่งทูลว่าขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพ พรานทั้งหลายย่อมกล่าวกันตามลำดับสกุลของข้าพระองค์ทั้งหลายว่า ได้ยินว่าย่อมอยู่ที่ภูเขาจิตตกูตบรรพตในป่าหิมพานต์พระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่าท่านรู้อุบายที่จับหงส์ทัตรัฐะทั้งหลายเหล่านั้นหรือไม่ จึงกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่รู้พระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามว่าก็คนทั้งหลายเหล่าไหนกันจึงจักรู้ จึงทูลว่าพราหมณ์ทั้งหลายพระเจ้าข้า พระราชาทรงให้เรียกพราหมณ์ทั้งหลายผู้เป็นบัณฑิตให้เข้าเฝ้า ตรัสบอกถึงความที่หงส์ทั้งหลายตัวมีสีเหมือนทองคำ มีอยู่ที่เขาจิตตกูตบรรพตแล้ว ตรัสถามว่าท่านทั้งหลาย รู้จักอุบายที่จะจับหงส์ทั้งหลายเหล่านั้นหรือไม่อย่างไร พราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่าขอเดชะพระองค์ผู้มหาราช ประโยชน์อะไรด้วยหงส์ทั้งหลายเหล่านั้น ที่ต้องไปจับมาพระเจ้าข้า เราทั้งหลายจะนำหงส์ทั้งหลายเหล่านั้นมาโดยอุบายแล้ว จับเอาพระเจ้าข้า จึงตรัสถามว่าก็อุบายอะไรหรือ พราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่า ขอเดชะพระองค์ผู้มหาราชพระองค์โปรดทรงให้สร้างสระน้ำชื่อว่าเขมะ กว้างประมาณสามคาวุต ทางทิศเหนือไม่ไกลจากพระนคร ทรงทำน้ำให้เต็มสระ ทรงให้ปลูกธัญชาตินานาพันธุ์ ทรงให้กระทำสระน้ำนั้นให้เต็มไปด้วยดอกประทุมห้าสีแล้ว ทรงให้ปกปิดนายพรานผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งไว้ อย่าทรงให้มนุษย์ทั้งหลายเข้าไปได้ ทรงให้ราชบริพารยืนอยู่ที่มุมสระทั้งสี่มุม ประกาศถึงความไม่มีภัยเถิดพระเจ้าข้า นกนานาชนิด ฟังความไม่มีภัยนั้น จากร่อนลงทั้งสี่ทิศ หงส์ทั้งหลายแม้เหล่านั้นได้ยินความที่สระนั้นปลอดภัยต่อๆกันไปก็จักมาพระเจ้าข้า เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์โปรดให้ดักหงส์ทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยบ่วงหนัง แล้วจับเอาเถิดพระเจ้าข้า พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วจึงทรงให้สร้างสระ มีประการตามที่ใน ตามที่พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวแล้ว ที่ประเทศที่พราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้ว ทรงรับสั่งให้เรียกนายพรานผู้ฉลาดมาแล้วทรงให้ พระราชทานทรัพย์ หนึ่งพันแก่นายพราน ตรัสว่า ท่านตั้งแต่นี้ไปไม่ต้องทำการงานของตน เราจะเลี้ยงดูบุตรภรรยาของท่าน ท่านพึงอย่าประมาทรักษาสระน้ำเขมะ กัน การมนุษย์ทั้งหลายให้ออกห่างให้ประกาศบ่าวร้องความไม่มีภัย ที่มุมสระทั้งสี่ด้าน บอกพวกนกที่มาแล้วมาแล้วนั้นแก่เรา เมื่อพวกหงส์ทองมาแล้วท่านจักได้สักการะมากมาย ทรงรับสั่งให้นายพรานเบาใจแล้ว ทรงให้รับสระน้ำเขมะแล้ว จำเดิมแต่การนั้นนายพรานปฏิบัติแล้วที่สระน้ำนั้นโดยในอันพระราชาตรัสไว้แล้ว ก็เพราะนายพรานรักษาสระน้ำเขมะ นายพรานจึงมีชื่อว่าเขมะพรามเขมะพรานนั่นเอง ก็จำเดิมแต่การนั้นนกนานาชนิดมากมายลงแล้ว หงส์นานาชนิดบินมาแล้วโดยเสียงร่ำลือว่าสระน้ำเขมะไม่มีภัย หงส์หญ้าทั้งหลายมาก่อนเพราะเสียงร่ำลือของหงส์หญ้าทั้งหลายเหล่านั้น หงส์สีเหลืองทั้งหลายมาแล้วเพราะเสียงร่ำลือของหงส์สีเหลืองทั้งหลายเหล่านั้น นกหงส์สีมโนศิลาทั้งหลายมาแล้วเพราะเสียงร่ำลือของหงส์สีมโนศิลาทั้งหลายเหล่านั้น หงส์สีขาวทั้งหลายมาแล้ว เพราะเสียงล่ำลือของหงส์สีขาวทั้งหลายเหล่านั้นนกหงส์สีสุกทั้งหลายมาแล้ว เมื่อนกหงส์ทั้งหลาย สีสุกเหล่านั้นมาแล้ว นายพราน เขมะทูลบอกแก่พระราชาแล้วว่า ขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพ หงส์ทั้งหลายทั้งห้าสีมาแล้ว ถือการหาอาหารที่สระพระเจ้าค่ะ เพราะความที่หงส์สีสุขทั้งหลายมาแล้วบัดนี้ หงส์ทองจักมาโดยสองสามวันนั่นเองพระเจ้าค่ะ ขอเดชะพระองค์ผู้สมมุติเทพพระองค์อย่าทรง พระดำริไปเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงให้พล กลองตีกลองไปนะในพระนครประกาศให้ทราบว่า คนอื่นไม่พึงไปที่สระเขมะนั้น คนใดจากไปคนนั้นจะถูกตัดแขนตัดขา และริบบ้านเรือน จำเดิมแต่การนั้นไปใครๆไม่ไปยังสระน้ำเขมะนั้น ก็หงส์สีสุข ทั้งหลาย ย่อมอยู่ ที่กาจนะ คูหา ในที่ไม่ไกลจิตตกูตบรรพต หงส์สีสุขทั้งหลายแม้เหล่านั้นมีกำลังมาก สีของร่างกายของหงส์สีสุขทั้งหลายเหล่านั้นเท่านั้น ที่แตกต่างจากหงส์สกุลทตรัฐะ แต่ธิดาของพญาหงส์สีสุข เป็นนางหงส์มีสีเหมือนสีทองคำ พญาหงส์สีสุขจึงส่งนาง ไปทำให้เป็นบาทปริจาริกาของพญาหงส์ทตรัฐะ ด้วยคิดว่า นางเหมาะสมแก่พญาหงส์ทตรัฐะมหิตสร ก็ธิดาของพญาหงส์สีสุข นั้นเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานของพญาหงส์ทตรัฐะมหิตสร และด้วยเหตุนั้นนั่นเอง สกุลหงส์ทั้งสองนั้นจึงคุ้นเคยกันและกัน ต่อมาในวันหนึ่งหงส์ทั้งหลายซึ่ง เป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ ถามหงส์สีสุขทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายถือเอาการหา อาหารที่ไหน ในวันเหล่านี้ หงส์สีสุขทั้งหลายกล่าวบอกแล้วก็ถามกลับว่าเราทั้งหลาย ถือเอาการหาอาหารที่สระน้ำเขมะ ในที่ไม่ห่างไกลจากพระนครพาราณสี ก็ท่านทั้งหลายลาเที่ยวไปในที่ไหนหรือ เมื่อหงส์ทองทั้งหลายกล่าวว่า เราทั้งหลายไปหาอาหาร ที่ชื่อนู้น หงส์สีสุขทั้งหลายกล่าวแล้วว่าทำไมท่านทั้งหลายจึงไม่ไปยังสระน้ำเขมะล่ะ เพราะสระน้ำนั้นน่ารื่นรมใจนกนานาชนิดประชุมกันมากมาย เต็มไปด้วยดอกปทุมชาติห้าสีสมบูรณ์ด้วยผลธัญชาติต่างๆนานาชนิด มีหมู่พมรนานาประการอื้ออึงไป ซึ่งมีการประกาศความไม่มีภัยเป็นไปเป็นนิจ ที่มุมสระน้ำทั้งสี่ด้าน ไม่มีใครๆชื่อว่าสามารถเพื่อจะเข้าไป เพื่อจะเข้ามายังสระน้ำเขมะนั้นได้หรอก ไม่ต้องกล่าวถึงผู้สามารถที่จะทำอันตรายอื่นใดได้ สระน้ำนั้นมีลักษณะอย่างนี้พากันสรรเสริญสระน้ำเขมะแล้ว หงทองทั้งหลายเหล่านั้นฟังคำของหงสีสุขทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว จึงบอกแก่สุมุขะหงเสนาบดีว่า ได้ยินว่า ในที่ใกล้กรุงพาราณสีมีสระน้ำชื่อว่าเขมะ มีลักษณะอย่างนี้อยู่ หงสีสุขทั้งหลาย ไปถือเอาอาหารที่สระน้ำเขมะนั้น แม้ท่านจงบอกแก่ทัตรัฐมหิตสรหงเถิด ถ้าทรัตนาถ้าตตรัตนาถ้าทตรัฐมหิตสรหงอนุญาต แม้เราทั้งหลายพึงไปถือเอาอาหารที่สระน้ำเขมะนั้น สุมุขาเสนาบดีทูลบอกแก่พญาหงส์แล้ว พญาหงส์คิดว่าชื่อว่ามนุษย์ทั้งหลายมีเล่ห์กลมาก มีปัญญากล้าแข็งฉลาดในอุบายในข้อนี้พึงมีเหตุอยู่ สระน้ำนั้น ไม่มีตลอดกาลประมาณเท่านี้บัดนี้จักสร้างขึ้น เพื่อต้องการจับเราทั้งหลายเป็นแน่ พญาหงส์จึงตรัสกับสุมุขเสนาบดีว่า ท่านทั้งหลายอย่ายินดีการไปณสระน้ำเขมะนั้น สระน้ำนั้นมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้สร้าง โดยเป็นธรรมชาติ ดีหรอก สร้างเพื่อต้องการจับเราทั้งหลายนั่นเอง ชื่อว่ามนุษย์มีเล่ห์กลมากมีปัญญากล้าแข็ง ฉลาดในอุบายท่านทั้งหลายจงเที่ยวไปหาอาหาร ในที่ ของตนเท่านั้นเถิดอ่ะญาติโยมเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดขึ้นไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ญาติโยม อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมพนาศูนย์นะเป็นบันไดใหม่ และร่วมทำบุญสร้างเรือ สำเภาแก้วสำเภาทองญาติโยมเป็นเรือสุพรรณหงส์ นะเพื่อ ถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ญาติโยมเป็นพุทธบูชา นะถวายเป็นราชพาหนะให้กับบุรพกษัตริย์ ของชาวไทยแล้วก็พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะซึ่งต่อไปก็จะมีพระบรมรูปของพระองค์อยู่ ที่เรือสุพรรณหงส์นะ ประทับอยู่ไปไหว้พระจุฬามณีพระศรีอริยเมตไตรนะ ร่วมทำบุญกันได้ญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรญาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้ร่วมทำบุญกับรายการทุกท่านทุกคนนะขอให้ มี นะขอให้มั่งมีสีสุขขอให้มั่งมีสีสุขขอให้มั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร